วันนี้วันพระ แรมแปดข้ามเดือนแปด ในฐานะเราเป็นชาวพุทธเราจะต้องทำอย่างไรจ๊ะ
เราต้องเตรียมอาหารหวานข้าวไทยธรรมไปเข้าวัดฟังธรรมปฏิบัติธรรมบำเพ็ญบุญที่วัดใกล้บ้านหรือวัดที่เราคุ้นเคยครับ
จ้ะนี่เป็นเรื่องสำคัญนะจ๊ะ จะได้เป็นทางมาแห่งบุญของเรา แล้วก็ บุญของ บิดามารดาบรรพบุรุษ หมู่ญาติสรรพสัตว์ทั้งหลาย อีกทั้ง พุทธบุตรภิกษุสามเณรก็จะได้ แรงสนับสนุนนะจ๊ะ เป็นกำลังของการตรัสรู้ธรรม และสืบทอดอายุของพระพุทธศาสนาต่อไปนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเราในฐานะเราเป็นชาวพุทธก็ต้องเข้าวัดฟังธรรมปฏิบัติธรรม แล้วก็บำเพ็ญบุญทุกๆบุญเลยนะจ๊ะ โดยเฉพาะวัด ใกล้บ้านเรานะสำคัญในชุมชนนั้นน่ะ วัด บรรพบุรุษของเราเนี่ยสร้างไว้เป็นศูนย์กลางของชุมชนนะจ๊ะ ศูนย์กลางเลยเนี่ย ถึงวันพระเขาจะ หยุดการทำงานทางโลกนะในสมัยโบราณกาลนะ ที่ผ่านมา แล้วทุกคนก็พร้อมเพรียงใจกันเข้าวัด ฟังธรรมปฏิบัติธรรมแล้วก็บำเพ็ญบุญ นี่นะจ๊ะ เขาก็จะทำกันอย่างเงี้ยเป็นปกติเลย เพิ่งมา ผิดปกติในยุคหลังๆนี่เนาะ ที่เราปล่อยปละละเลยกันเรื่อยๆมาเนี่ย เพราะฉะนั้นหมดยุคหมดสมัยที่เราจะเป็นอย่างนั้นแล้ว ต้องหวนกลับคืนสู่วัดนะจ๊ะ นี่ไปเข้าวัดฟังธรรมปฏิบัติธรรมบำเพ็ญบุญแล้วก็พา สมาชิกในบ้านนะ เข้าวัดให้หมดโดยเฉพาะตัวเล็กๆที่จะได้ไปปลูกฝังวัฒนธรรมชาวพุทธ ให้คุ้นเคยการสั่งสมบุญตั้งแต่ยังเยาว์วัยนี่นะจ๊ะ แล้วก็เวลาฟังธรรมนี่ เวลาพระท่าน แสดงธรรมเราก็ต้องให้ความเคารพในธรรมนะจ๊ะ ให้ความเคารพในธรรม แม้บางประโยคเราจะยังไม่เข้าใจ เพราะเป็นภาษาบาลีแต่เรียนเรียนรู้ได้นะ เรียนรู้ได้ แล้วก็ เราก็อย่าไปคุยกันนะจ๊ะ นั่งเฉยๆ นี่เนาะ โอ้ยที่ตรงนั้นก็ฟังธรรมแล้วก็นั่งกันเฉยๆเลย โอ้ดีจัง ที่ศูนย์กลางกาย เพราะภาษา สูงมาก ฟังไม่ค่อยเข้าใจต้อง หลับตาฟัง แล้วก็จะ เห็นภาพภายใน นี่เนาะ มันต้องเคารพในธรรมนะ แล้วก็ ถวายกำลังใจท่าน นอกเหนือจากปัจจัยไทยธรรมเนาะ ไปถึงก็ถวายกำลังใจอันนี้ไม่ต้องเสียตังค์เนาะ โอ้ พระคุณเจ้า หลวงปู่หลวงตาพระอาจารย์หลวงพี่หลวงน้าหลวงอาหลวงลุงอะไรก็แล้วแต่ เทศดีมากเลย โยมฟังแล้วปลื้ม วันพระหน้าโยมอยากฟังเรื่องนี้อีก เรื่องอะไรก็บอกไปท่านจะได้มีเวลาเตรียมตัว พอไปถวายกำลังใจท่านเนี่ยโอ้ ท่านปลื้ม นี่เนาะ พอลงจากธรรมาสน์ก็นี่ก็ธรรมาสน์ล่างเราจะถามอะไรก็ได้ เมื่อกี้เนี่ยที่เทศธรรมาสน์บนเนี่ย ประโยคนี้เหลือช่วงนี้ ยังตามไม่ทัน ต้องถามท่านด้วยความเคารพนะ ซึ่งท่านก็ไม่ได้ถือสาอะไร เพราะท่านยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์เนี่ยอันไหนไม่เข้าใจท่านบอกโอ้เอาไว้พระหน้า นี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยว หลวงลุงหลวงตาจะไปเตรียมเนื้อเตรียมตัว นี่ค้นคว้าหาความรู้ โยมอยู่บ้านก็ไปศึกษามาเออแล้วก็มาฟังธรรม พอหลังจากแสดงธรรมเสร็จเรามาคุยสนทนาธรรมกันเออ อย่างนี้แต่ก็ได้ซึ่งกันและกันเห็นไหมเจ้าวินวินด้วยกันทั้งคู่เลย นี่จะผิดอบายไปสู่เทวโลก ได้ดวงปัญญา ได้บรรลุธรรมด้วยดีไหมจ๊ะ วัดก็จะหวนกลับมาเป็นศูนย์กลางของชุมชนกันอีกครั้งสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นท่านก็จะได้เทศสอนเนี่ยอันนั้นไม่เอาอันนี้เอา เช่นน้ำเมาเนี่ยไม่เอา นี่นะ สิ่งเสพติดอะไรต่างๆไม่เอาเอาออกจากหมู่บ้านเราไป นี่เนาะไปเททุบเผาซะเออจะไปเล็งไปแลทีเดียวเนาะ ก็คุยได้เลยอย่างนี้เนาะ อย่างนี้บรรยากาศจะดีขึ้นไหมจ๊ะ อ่านี่เป็นเรื่องที่สำคัญทีเดียว